สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวแบ่งปันเหรียญหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรสังคตินะครับ หรือว่าเจริญพรกลางนะครับ เหรียญรุ่นนี้เพิ่งปลุกเสกไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ วันที่ 30 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าลักษณะเหรียญเป็นแบบไหนนะครับ ผมมีมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 3 เนื้อนะครับ มีเนื้อเงิน เนื้อนวะ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าลักษณะเหรียญเป็นยังไงนะครับ ของวัดแจ้งนอกเนี่ย ถือว่าเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่หลวงพ่อคูณหลวงพ่อทองนำวัตถุมงคลหลายๆรุ่นนะครับ ไปปลุกเสกที่อุโบสถวัดแจ้งนอกนะครับ โด่งดังมาก็หลายรุ่นนะครับ นี่เป็นอีกรุ่นนะครับที่น่าเก็บนะครับ ผมแนะนำนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ตอนนี้ราคายังเบาๆนะครับ เก็บได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญนะครับ ว่าสวยงามไหมลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เริ่มมาที่เนื้อเงินนะครับ เริ่มมาที่เนื้อเงินเลยนะครับ ผมมีเนื้อเงินมานะครับ มีทั้งแบบเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ นี่ครับ แกะบล็อกถอดพิมพ์ได้สวยนะครับ ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเป็นคมเป็นสันเลยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ข้างบนนี้จะเขียนว่าหลวงพ่อทอง ข้างล่างนี้จะเป็นสุทธสีโลนะครับ ตอกโค้ดวัดแจ้งนอกแล้วก็ run number นะครับ ตอกเอสังคติ จะมีคำว่าเจริญพรนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตอกโค้ดคำว่าเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่ครับ ตอกโค้ดคำว่าทองนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนี่คมชัดนะครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นนะครับ ที่น่าเก็บนะครับ ของสายวัดแจ้งนอกนะครับ นี่ครับ ข้างหลังนี่จะเขียนว่าเมตตามหานิยมนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อแอดไลน์มานะครับ ผมมีมาแบ่งปันนะครับ ในราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาไว้นะครับ นี่เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับนี่เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ ส่วนเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินลงยานะครับนี่ครับ ผมมีมาแบ่งปัน2เหรียญนะครับนี่ยาแดงนะครับ นี่ลายธงชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับเป็นเนื้อเงินลงยาร้อนนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดชัดเจนครับนี่ครับสวยงามนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามานะครับ ส่วนนี้อย่างสวยเลยนะครับเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ นี่ครับ องค์หลวงพ่อนี่โอ้ชัดเจนมากครับ ลงยาร้อนนี่สวยนะครับนี่ครับ นี่เป็นเนื้อเงินนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมแบ่งปันให้นะครับ ส่วนเนื้อต่อไปนะครับ เป็นนวะนะครับ นวะผมก็พอมีแบ่งนะครับมีทั้ง9รอบแล้วก็ทั้งตัว ไม่9รอบนะครับ ดูที่ลงท้ายนะครับดูที่ตัวเลข run number นะครับว่าลงท้ายด้วย เลขไหนนะครับ นี่ครับ อันนี้ลงท้ายด้วยเลข1จะไม่ต่อ9นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ ผิวสวยมากนะครับ ออกพิงโกเลยนะครับ นี่ครับใบหน้าหลวงพ่อครับนี่ครับต่อโค้ดชัดเจนครับ แต่ละเนื้อจะต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ จะต่อโค้ดตำแหน่งไม่เหมือนกัน นี่ครับนี่เป็นเนื้อนวะนะครับ ผมก็มีทั้งนวะ มีทั้งเนื้อเงินเนื้อทองแดงนะครับมาแบ่งปันนะครับ นี่ครับนี่ต่อ9รอบนะครับดีลงท้ายด้วย4จะต่อ9รอบนะครับ นี่ครับ นี่เป็นนวะนะครับพี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์มานะครับ เจริญพรสังคตินะครับ สายวัดแจ้งนอกนะครับมองข้ามไม่ได้นะครับเหรียญรุ่นนี้มองข้ามไม่ได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นนวะลงยานะครับนี่ครับ นวะลงยานะครับนี่ครับสวยงามนะครับเดี๋ยวผมแกะออกจากซีลให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ลงยาลายธงชาตินะครับ ที่จริงจะมีลงยาแดงยาเขียวยาฟ้ายาน้ำเงินนะครับแล้วก็ยาธงชาตินะครับ จะลงยาเฉพาะเนื้อบนๆนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ มีหลายออปชั่นนะครับมีทั้งงานหน้ากาก งานไม่ตัดปีก แบ็คโลดงโรเดียมก็มีนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับนี่นวะนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์มานะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ราคาที่ผมจะเปิดนี้เบาแน่นอนครับ เป็นราคารวมส่งนะครับ นี่เป็นทองแดงนะครับ มีผิวไฟกับมันปูนะครับ ผมมี2โซนนะครับ มีโซนผิวไฟโซนมันปูแล้วก็รมดำนะครับ พูดผิดนะ ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ นานๆจะมาทำคลิปทีนะครับ ก็ไม่มีเหรียญมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ นี่ครับ นี่รมดำนะครับ เดิมๆอย่างสวยเลยนะครับ นี่ครับดูครับ เนื้อทองแดงนี่ผมเปิดแบ่งปันในราคา 150 บาทนะครับ ราคานี้รวมส่งให้นะครับ ทั้ง2โซนนะครับ ทั้งมันปูทั้งผิวไฟนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจแอดไลน์มานะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ราคานี้นะครับ 150 บาทนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงนะครับ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาแบ่งปันนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ เก็บได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้สมบูรณ์นะครับ ไม่เคอะเขินนะครับ เป็นเหรียญ คลาสสิกอีกรุ่นนะครับ โดยเฉพาะเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งเลยนะครับ ต่อโค้ดที่หูห่วงนะครับ นี่ครับ แกะบล็อกใบหน้าหลวงพ่อนี่ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญอีกรุ่นที่น่าเก็บนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์มานะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ เหรียญรุ่นเจริญพรสังคตินะครับ พระปลุกเสกไปเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ สวยงามครับ ก็ ฝากไว้ เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมมีอะไร เหรียญอะไรรุ่นอะไรมารีวิวแบ่งปันพี่ๆนะครับ ทางช่องจะแจ้งเตือนไปนะครับ ฝากไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจอย่าลืมแอดไลน์มานะครับของมีไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหมดไปแล้วนะครับ นี่ครับผมลืมเอาให้ดูนะครับนี่ครับนี่คืองานหน้ากากนะครับ ชุดนี้สร้างน้อยมากนะครับ แต่มีพี่เขาจองไปแล้วนะนี่ครับ เป็นอัปปาก้างานหน้ากากนะครับลงยาครบ5สีนะครับ นี่ครับผมลืมเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับนี่ครับอย่าแดงนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับก่อนของจะหมดนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณมากนะครับ